เร็วเต้นให้ดูหน่อย
หนูกดดูหนูจำชื่อไม่ได้ช่องเลยนะพี่จูน
ช่อง Fancy Zone
ไปแล้ว ไรอ่ะ
ริวเติมน้ำให้น้องหน่อยค่ะลูก
เดี๋ยวก่อน
แผนกเติมน้ำ
เอาพี่ไปดูสิไฟที่หนูออกคลิปด้วยพี่ได้ส่งยังอ่ะ
ส่ง
เร็วไหมพี่กดเอา
เติมน้ำให้น้องหน่อย ถังละ10 บาทค่ะ
จ่ายตังค์มาด้วยครับ
จ่ายตังค์มาด้วยนะคะ
120
อย่ายิงคุณแม่ค่ะอย่ายิงคุณแม่ค่ะโทรศัพท์เปียกลูก เริ่มไว้ใจไม่ได้
อะไรเนี่ย
อันนี้นะก็ ไม่เอา การ์ดโทรศัพท์น้าเปียก อันนี้ชื่อน้องอะไรคะ
ยังไม่รู้เลย
น้องไข่มุกน้องอะไรลูก เหรออันนี้น้องอะไรเนี่ย
โอ๊ย
ช่องอะไรนะ
ไม่บอกใช่ไหมอายสวัสดีครับ
ไม่บอกอายโอ๊ย
สวัสดีครับเจ้า
อย่ามาเต้นให้หนูเต้นให้นะจูนดู
มันมีช่องเก่าอยู่เดี๋ยวจะสร้างช่องใหม่
โอเคค่ะเดี๋ยวรอติดตามนะคะ อันนี้คือการเต้นโชว์
ใส่กันแล้วมั้ง
ชื่อน้องนะครับเต้นเก่งมาก โอ้โห อันนี้สองสาวสาวน้อยจากกรุงเทพนะคะชื่อน้องอะไรลูก ห้ามยิงนะจูน ไว้ใจไม่ได้เลยสาวออกัส
นิ้วมาสอกน้ำเต็มถังหมด ตัวเล็กขายยากจุก
อย่าแย่งกัน เล่นในร่มหน่อยอะลูก อันนี้คือท่าอะไรคะท่าลองน้ำเหรอคะ
น้ำไม่ลงถังเลยแหละ
<laughs> เปลืองน้ำนะคะคุณผู้ชมดูสิคะ
มันไม่ลง
แหมรู้สึกว่าจะเปลืองน้ำไปหน่อยนะคะคุณริว